เลือกได้เลือกได้
เราเลือกแล้ว แต่ถ้าวันนี้เราไม่เลือกตื่นมาอ่านข่าวเครียดๆเลยหดหู่เศร้า โอ้โหดราม่า ดูข่าว คือมันไม่ใช่ว่า คือมันไม่ดีไง คือตื่นเช้ามาเราก็เจอเรื่องแย่ๆ มันทำให้จิตใจเรา flow energy เราความ happy เรา ตกฮวบเลยทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นพลังงานคลื่นที่ต่ำมากๆ มันจะขับเคลื่อนด้วยความไม่มีความสุข ด้วยความทุกข์ ด้วยความเครียด แล้วมันก็จะหนักมากในวันนั้น เวลาคุณเจอปัญหาแค่เพียงนิดเดียว คุณจะรู้สึกว่า โอ๊ย อะไรวันนี้นึกออกไหม <laughs> ทำอะไรมันนักหนากันวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมโลกมันไม่น่าอยู่ โลกมันเลวร้ายอย่างนี้ เพราะฉะนั้นง่ายค่ะ ง่ายๆนิดเดียวเลย ตื่นเช้ามาโปรแกรมเลยว่าตัวเองจะโชคดี จะแฮปปี้ เวลาเรามีสติ เวลาเรามีความสุข สังเกตไหม คนที่ใช้อารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไร อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์เชิงลบอะ แก้ปัญหา เวลาเจอเรื่องอะไรอะ เขาจะแบบคิดอะไรดีๆไม่ออกเลยนะ เขาจะแก้ปัญหาดีๆไม่ได้ ไม่มีไอเดียที่สร้างสรรค์ออกมาเลย จะมีคำพูดเชิงลบ คำพูดแบบ เขาเรียกว่าอะไร บางคนก็อาจจะด่าทออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่มันเป็นเชิงลบ มันจะไม่ส่งผลดีกับตัวเขาและตัวทุกคนที่อยู่รอบข้างเขา เพราะฉะนั้นถ้าเราโปรแกรมจิตตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ ดีไหมทุกคน ไม่เชื่อใช่ไหม ไปลองทำดูนะ